แต่ที่สำคัญเนี่ยไม่ได้ขับรถกลับด้วยเพราะว่าเขามีของแถมเนี่ยนะคะใส่ให้เต็มท้ายรถกลับบ้านไปด้วย
ใช่แล้วนะคะต้องบอกได้เลยว่านอกจากจะได้ของแถมแล้วยังมีในส่วนของนะคะในเรื่องของฟรีประกันภัยฟรีพรบนะคะฟรีทะเบียนหรืออีกหลากหลายรายการรวมถึงส่วนลดสูงสุดถึง 21,000 บาทด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะพร้อมกันนี้ค่ะต้องขอบคุณสำหรับ dealer นะคะหรือว่าตัวแทนจำหน่ายของเราค่ะจากทางด้านของยามาฮ่าแสงสีฟ้าค่ะนะคะซึ่งมีถึง3สาขาค่ะที่อยู่ดูแลดูแลนะคะ
ถูกต้องด้วยนะคะ
อ๋อ โอ้ยขอบคุณครับ เราดูภาคสอง ในทีวีมัน
ป้าเอิงป้าเอิง ป้าเอิงถามจริงซ้อมเมื่อไหร่พรุ่งนี้มีไหม ซ้อมร้องอ่ะซ้อมร้องเขามีซ้อมตั้งหลายอย่างพี่อันพี่อันพี่อันซ้อมร้องเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลยครับ
เหรอครับยังไม่รู้อ่ะ
เจอกันครับ
ครับ ปลอดภัยนะ ปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย ร้อนเปรี้ยงเลย
ยืมโทรศัพท์ฉันเลยเออขอบคุณค่ะ อย่าขอโทษค่ะ
เดี๋ยวจะส่งให้ทุก5 ทุ่มพรุ่งนี้จะนอนตี 3เอาเลยเอาเลย
เจอกันครับ ระวังระวังร้อน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ใช่ นี่เขาจะออก
ข้างในเย็นไหมอ่ะข้างนอกร้อนมากเลย
รอหา เจอกันนะครับ
บ๊ายบาย เก็บขวดน้ำไว้ ระวังนะ ดูด้วยนะมาถึงบ้านเปล่า มืดด้วยนะ ไม่แต่มืด